อะไร
ปลิง
ใจเย็นใจเย็น
ฉันจะดึง
เดี๋ยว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 
เข้าแฮมอ่ะ
นี่ปิงตัวเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยนี่ เหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอา
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาจับปลานะผมเขาว่าหนองปลาตรงนี้มันมีปลาครับผมเดี๋ยวลุ้นกันนะว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าครับผม
สายลุยสายลุย
อุ้ยโอ้ยอุปกรณ์เพียบ
ได้
อือหือ
ดูผมใส่กางเกงใช่ไหม
อือหือ
กางเกงอย่างเท่ดูเป็นไงอุปกรณ์พร้อม
อือหือ จะเปิดทำไมเนี่ย
เราไปเลยกันดีกว่า
อ๋อเนี่ยหนองที่เราจะลุยกันใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
อุ้ยอุ้ยดำแน่ๆบอกไว้เลยนะ
ตรงนี้แหล
ตรง
นี่เรา
ะ
นี้มันไม่มีฮุกเลย
กำลังอะไรอ่ะ ตอนนี้กำลังหามุมอยู่ใช่
พูดเลย
เออหา
ตรงนี้
ไหมว่าจะ
มุม
เลย
เหวี่ยง อุ้ย
เฮ้ยได้แล้ว
ทำอะไรกันเนี่ย
ได้แมงปอได้แมงปอ
อ๋อจับแมงปอกันแม่
เฮ้ยมาจับปลาไม่ได้จับแมงปอ
จับปลาโบกปลาโบกปลา
แมงปอปีกแดงอ่ะโอ้โหพ่อจะเหวี่ยงแหนะทุกคน
เอ้ยเชื่อ
เฮ้ย
เอ้ยสวยอยู่
โอ้โหเกือบเหวี่ยงเข้ากล้องไปดิ
ใกล้เกินไปไหม
เฮ้ยติดเฮ้ย
เฮ้ยติดด้วย
เฮ้ย
ได้เลย
ถามจริงมันต้องลงไปยืนข้างล่าง
เออ
ได้ด้วย
ฮะ เฮ้ยมีตัว
สองตัวสองตัว
บายบายท้องฟ้าบายบายสายลม
ตัวแรกทำไมมันน้อยอย่างเงี้ย
ไป
ตัวติ๋วเดียวเองนะ
โดดิดง
เออ
โดดิดง
ว่างนะ
โดดิโดดิโดดิดงดิโดดิดงจำไม่ได้ละ
เขาแกะแหกันนี่มาโดดดีดงอะไรเนี่ย เฮ้ยมีพายมีพาย
กด
มีที่ลงไปแล้ว
ไป
เจ็บมาดิไปด้วย
รถโซ่มา
รองเท้าลอย
เอาเลย
อุ้ยหูอุ้ย
นั่นลงมา
เดี๋ยว ฮะ ปลา
เออ
จริงอะเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยติ๊กตักตักเนี่ย
มันจะไม่มีปิงใช่ปะ
อย่าพูดสิเดี๋ยวมา <laughs> ปลาดาอะไร
ไม่ได้จอผมไม่เลย
พี่แชมป์ไง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เฮ้ย
โอ้
อุ้ย
อุ้ยได้เนี่ย
ก็รอบนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้อะ
ได้เหรอ
ฮะ
จริงๆลงมาดูเลยไม่เชื่อ
ฮะ
กี่โมงเปล่า
พี่โมแก
ไม่เชื่อไม่
ไหน
อะไรไม่รู้อะไหน
ตัวอะไรอะจับได้เหรอหรืออะไร
จริงมันรู้สึกได้เลยเหรอ
อยู่ไหน
เอ้ย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอ้ย อยู่ในงอกอยู่ในงอก
หยุดเล่น
มันได้อะไรกันอ่ะ
พี่มาช่วยดูดิ
ไม่รู้มันบอกว่าอะไรนะอ
เออ
ช่วยดูดิตัวเบลอเลย
อย่าเพิ่งยกขึ้นนะอย่าเพิ่งยกขึ้นนะ
ยู่ในงอบอะ
ได้ เฮ้ยมันดิ้นอะจริงๆเลย
อะไรอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น่ะ
โอ้ไอ้เจ๊กอ่ะไอ้จวด
มันดิ้นอะไม่ใช่
คืออะไรกัน
อะไร ตัวอะไรไม่รู้ว่ามันจ้อล้วงอะ
สู่รุนแรงสุ
เฮ้ยปลาตัวยังใหญ่แม่ลองจับดูอะไรไม่รู้ดี
ฮะ ใช่เหรอ
ไอช่อนไอช่อน
ใช่
ช่อนนะ
เหรอ
ฟาดเหลือไอ้ดุก
ช่อน ไอช่อน
ช่อน
ท่าน
เออ
จะไม่โดนอ่ะ
เร็ววะ เร็ววะ
ฮะ
ไหเปล่า
เร็วอะไรจับได้ปะ
ไอ้
อุ้ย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 อะไร
สุดปะอุ้ยไปไหนแล้ววะไอ้กินดิ้นนิ้วอ่ะ
มันตกใจ
มุดดินเหรอ
มันดิน
มุดดิน เอ้ย
ตัวใหญ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยจับไว้จับ
พี่แชมป์
เอาไว้เฮ้ย
โอ้พี่แชมป์หรอ
เฮ้ยปิดรูปิดรูปิดหลุดแล้ว
หลุดหลุด หลุด
หลุดปะเนี่ย
เฮ้ยปิดรูไว้กดไว้ดิ
น้องเฮ้ย
เดี๋ยว
กดไว้
ได้ปะเนี่ย
หลุด
กดไว้ดิแชมป์
เอาก่อนเอาก่อน
ไปมันไปเดี๋ยวยกขึ้นเลย
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหนีกัน
เฮ้ยกดอยู่
โอ้โห
เอายกขึ้นเลยไปไปไปอ่ะ
ดูต้องสามัคคีกันมากเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
เอาไข่ก่อน
เอาอย่างนี้
ตัวยังใหญ่เอาไม่ขึ้นแม่เอาไม่ขึ้น
ตกใจ อ๋อ มันเอาไม่ขึ้น มันอยู่อ๋อมันขึ้นไม่ได้โอ้ย ไหนนี่เหรอ
อุ้ย
โอ้
อ๋อแม่
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
มันเอาขึ้นไม่ได้ไงคือเลยต้องยก
อ๋อขึ้นรูไม่ได้เลยต้องหงายอย่างนั้นโอ้พี่ช่อนโอ้โหอย่างฟุกมาได้ปลาช่อนเฉย
ดิ สุดยอดดิสุดยอด
ทำได้ไงอ่ะโห
โอ้เลย แม่ทำไป
โหนี่นะตัวใหญ่ๆเลยนะเบิ่มเลยอ่ะโอ้ยเป็นไงพี่แชมป์ ปลาเผาแล้ววันนี้นะ
ฮะ
สด
เออนี่ก็ได้นะนี่ก็ได้นะ
ไปลงเลยนะ โอ้ย โอ้ยตัวยังใหญ่
เฮ้ยดีๆดิ
ยังลื่นอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าหลุด
เดี๋ยว
อย่าหลุดไอ้เด็กอย่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ ปลาหลุดเหรอ
โอ้ยมันไม่ใช่แบบมึง
มาเข้าไปในหญ้าแล้วมาเข้าไปในหญ้าแล้ว
อุ้ยหาจริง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 
เฮ้ยโอ้ตายกว่าจะได้เอา
หาจริงหาจริง
ฮะ
ไอ
ไป้ไหนแล้วอ่ะเอาแล้วปล่อยมือแบบโดนมันก็ไปดิ
อยู่ไหน
ว่าไงว่าไง
อยู่ไหน
ไอ้ยี่ได้ไง
ไอ้จับจับจับขึ้นมา
กดไว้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 
จับได้ไหมเนี่ย
ว้าได้แล้วกลับขึ้นมาแล้วแม่
เดี๋ยวแล้ว
โอ้โห เอ้า
มันอยู่ตรงไหน
อะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
เล่นอะไรกันเนี่ย
เลยไม่ต้องเลยหมด
นี่ไง
ไม่ทันแล้ว
ไหนวะ
โอ้ยเอาไอ้ขี้คอกมาแล้วขี้คอก
ขี้ข้อ โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
นี่มันอยู่ตรงนู้น
เออ โดนลุมเอา นี่จะเป็นวิธีการบำรุงผิวหน้านะคะพอกโคนนะคะ ป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะ เล่นอะไรกันเนี่ย เอ้า
ไอ้ปิง
อะไร
ปริง
ใจเย็นใจเย็น
ฉันจะดึง
เดี๋ยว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  ไม่เป็น
แล้วเราจะโดนดูดไหมเนี่ย
พี่แชมป์ต้องปี
เหมือนเพลงนี้
ป้าจ๋า อุ้ยหล่นแล้ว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 
เฮ้ยยูตูด
อุ้ยอุ้ยเลย
เอาพ่อเท้าแฮมอ่ะ
นี่ปิงตัวเบ้อเลย
นี่เหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอาลงน้ำไปอ่ะ เฮ้ยไป เอาลงน้ำไปดิ
ดึงออก มันยังไม่ดูดยังไม่ดูด
อุ้ยมีตรงเท้าด้วย
ถ้าดูดมันจะเป็น
อุ้ย
นี่จะได้ดูดแล้วมันจะเป็นแว่นอย่างงี้
เลือดเลือดเอ้ยเอาออกไปทุกคนพ่อไม่ยอมลงน้ำไปอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้
ทุกคนน่ะดูดิ
นู่นอยู่ตรงนี้ด้วย
ปิงจะไปไหนแล้วอ่ะ
เลิก เลิกเลย
นี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
โอ้นี่ปิงควาย
นี่
โอ้ยพี่เชษเอาปิงตัวเล็กไปหรอกก่อนน้องปาน
พี่ว่าดูนี่ พี่ว่า อะไร
ปิงควาย
แม่นี่เวลาปิงดูด
ฮะ
มันจะเป็นแบบแว่นๆที่พ่อบอกเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยสยอง
ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วผมสองตัวเนี่ยไปแล้ว
ไปดีกว่า
ไปแล้ว
เอ้าเลิกแล้วเหรอ
ไปกันแล้ว ไปแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว
อะไรวะแค่ปิงใจเสาะไปได้
ลองดูดิ